สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมมอง Cryptocurrency By หนีดอยประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เรามาดูตัวคริปโตกันก็ต้องบอกว่าคริปโตวันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ามีแรงซื้อกลับมาบ้างเล็กน้อยนะครับ มีการบวกกันประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับ BTC นะครับ ถือถือว่าไม่เยอะเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ยังไม่สามารถทะลุแบบ สามหมื่นห้าพัน ไปยืนแบบสบายๆได้นะครับ ยังคงอยู่ วนๆอยู่ประมาณเนี้ย สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นห้าพัน นะครับ ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรชัดเจนนะครับ ลำดับก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ ก็ผม ไม่ไม่ไม่พูดซ้ำแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัว Fear and Greed Index เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เมื่อวาน ยี่สิบเอ็ด ก็ คือมันมีการขึ้นมาของตัวเหรียญนะครับ ราคาก็เลยทำให้มีการปรับตัวขึ้นนะครับ มาดูกราฟกันดีกว่า คือกราฟเนี่ยครับผมวันนี้ผมจะขอใช้เป็นเขาเรียกว่า พูดแบบระยะ ที่มันยาวๆไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้เห็นเห็นภาพกัน คือเอามันมาพูดเลยแล้วนะครับสำหรับตัว BTC นะครับ คือตัว BTC เนี่ยเอาเอากราฟมันแบบจะได้เห็นภาพ เป็นระยะยาวเพราะเราพูดแต่วันกราฟ day มาตลอดนะครับ ตัว BTC ของกราฟเดือนเนี่ยครับให้ให้ดูภาพเนาะ เราดูภาพของแท่งเทียนก่อน ก็มีการปรับฐานลงมาเนี่ยช่วงจุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยก็ปรับมาแล้วประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ ตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ในเฟรมเขาเรียกว่าเฟรมกรอบ ช่วงประมาณสัก ผมขอใช้ USD แล้วกันนะครับนับจากนี้ไปก็คือประมาณ สามหมื่น จนถึงประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ อยู่อยู่เฟรมประมาณขยับนิดนึงก็ได้ประมาณสัก สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ประมาณประมาณนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นทฤษฎีที่แต่ละครั้งที่มีการปรับตัวจะปรับลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ช่วงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพก็เลยจะเห็นว่าเนี่ยแท่งจากแท่งแดงที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณช่วงเดือน พฤษภาใช่ไหมครับแล้วก็เกิดช่วงมิถุนาก็ยังแดงอยู่นะครับแล้วก็ช่วงกรกฎาเนี่ยก็ไม่ได้แบบเป็นเขาเรียกว่าลงยาวๆแล้วก็ยังมาจ่ออยู่แต่อันนี้เพิ่งต้นเดือนนะบอกไม่ได้นะครับซึ่งเฟรมมันก็อยู่วิ่งอยู่เนี่ยครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมันจะอยู่ตรงไหนแต่ว่าให้เราเฝ้าเฝ้าระวังละกัน ว่าถ้ามันหลุดนี่มันก็จะหลุดยาวนะครับถ้ามันขึ้นทะลุไปนี่ได้มันก็จะเป็นกลับมาเป็นขาขึ้นใหม่สำหรับผมเนาะ เป็นการดูรายเดือนนะครับแต่ให้สังเกตว่าเนี่ย ทุกครั้งที่มันมีการปรับฐานแรงๆเนี่ยมันจะมารอที่เส้นแถว เส้นอันนี้เส้นสีส้มคือยี่สิบห้าเดือนแล้วก็สีฟ้าคือ เส้นห้าสิบเดือนนะครับเนี่ยซึ่งเส้นสีส้มตอนเนี้ยยี่สิบห้าเดือนเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก สองหมื่น เนาะเพราะงั้น มันก็อาจจะลงมา สองหมื่น หรือถึงประมาณสักหมื่น หมื่นสามประมาณนี้ได้นะครับสำหรับ BTC นะครับซึ่งเป็นเหรียญหลักของ เหรียญทั้งหมดนะครับ มาดูสัญญาณของตัว แมค ดี กันบ้างนะครับก็ แมค ดี เพราะว่าเนี่ยมันเริ่มจะ ตัดลงแล้วแต่มันยังไม่ชนเป็น sell signal เหมือนเกิด dead cross นะครับซึ่งการเกิดแบบเนี้ย มันเป็นการเฝ้าระวังเนาะอย่าให้ถ้ามันตัดลงเนี่ยจะเป็นการลงที่ผมว่าวันนั้นนะถ้าวันนั้นมาถึงเนี่ยจะปรับลงแรงเลยนะครับ ผมลองตี อาร์ เอส ไอ เนาะเป็นเป็นแนวแบบ เป็นเส้น trend line ขึ้นมานะครับ ว่ามันจะก่ออยู่ไหม คือถ้ารอบนี้มันลงเนี่ย ไม้ที่หนึ่งนะคิดว่า อาร์ เอส ไอ ถ้าลงมาประมาณแถวแถวเส้นเนี่ยที่ผมตีแนวเฉียงขึ้นเป็นความชันบวกอย่างเงี้ย สักห้าสิบกว่า ผมไม่รู้ว่าราคาไปถึงเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าสัก สองหมื่น สองหมื่น นิดๆเนี่ยเออก็จะน่าสนใจเก็บหนึ่งไม้นะครับ แล้วก็ถ้ายังหลุดอีกหลุดแบบหลุดเส้นนี้ครับ มันก็จะไปเจอจุดต่ำสุด ที่มันเคยลงมาก็คือผมตีไว้ที่ สี่สิบสี่ นะครับ อาร์ เอส ไอ ซึ่งผมก็ไม่รู้มันจะมาถึงเปล่าเนาะแต่ถ้ามันมาถึงมันน่าจะเป็นการปรับราคาที่แบบรุนแรงมากประมาณแบบอาจจะหมื่นต้นๆบอกไม่ได้หมื่นเท่าไหร่ครับ แต่มันน่าจะรุนแรงมากนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียของ กราฟเดือนนะครับ มาดูกราฟวันกันบ้าง ก็กราฟวันก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงชัดเจนอะไร ผมผมผมใช้เป็น USD แล้วกันนะหน่วย ไม่อยากพูดบาทแล้ว เดี๋ยวเบื่อซ้ำกันนะครับ ก็ยังไม่สามารถยืนเหนือ คือมันหลุด สองร้อย วันมานานแล้วแหละ ก็ไม่สามารถยืนเหนือเส้น ยี่สิบห้า วันได้นะครับ ซึ่งเส้นนี้มันอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะ เพราะงั้นผมมองว่าถ้าใครอยากเก็บ หมายถึงว่าช่วงนี้เนาะ ถ้าใครอยากทยอยเก็บ คิดว่ารับได้กับต้นทุนเท่านี้เนี่ย ก็ประมาณ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น เนี่ยผมว่าน่าสนใจ หรือถ้าเอาตรงนี้ ตรงนี้จุดหนึ่งที่ราคาชอบชอบลงมาแล้วก็ขึ้นนะครับ ก็คือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ก็คือสรุปประมาณเนี้ย สองหมื่นแปดพัน สามหมื่นสองพัน ประมาณนี้ผมให้กลมๆแล้วกันนะครับ ส่วนแนวต้านก็เป็นแนวนี้ครับที่ค่อนข้าง จะใหญ่ในช่วงนี้ก็คือแนวต้านโซนนี้ ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับ แล้วอีกโซนนึงก็คือ สี่หมื่นสี่พัน ที่เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ ส่วน ethereum USD นะครับ ก็ เป็น ethereum เป็นเหรียญที่สามารถยืนเหนือเส้น สองร้อย วันได้นะครับ ผมก็มองว่าถ้าอย่างเงี้ยก็ไปลุ้นที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ หรือไอ้ช่วงที่มันลงมาต่ำสุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับได้นะครับ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ หรือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้นะครับ เลขกลมเลขอาจจะไม่กลมคือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แต่ว่าไอ้เส้นเนี้ย เส้นที่มันลงมาตรงแท่งเนี้ยแล้วมันมีการแรงซื้อกลับเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยก็น่าสนใจ เพราะงั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ethereum เนี่ยถ้าใครรับความเสี่ยงได้ช่วงบริเวณนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึงสัก สองพัน ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ขณะนี้ประมาณ สองพันสองร้อย ก็คือมันต้องปรับตัวลงมาอีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงถึงน่าจะสนใจเข้าไปซื้อนะครับ ส่วนขายก็เส้นนี้ครับ เราใช้ volume profile analysis ดูหาว่า volume ไหนที่มีการซื้อขายกันมากนะครับ ก็เป็นประมาณสัก สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย นะครับ ก็เนี่ยจะตรงกันกับเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย วันสีเหลืองนะครับ หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันสีฟ้านะครับ ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ต่อมา Binance USD นะครับ ก็ทรงคล้ายๆกับ ethereum ก็คือยืนเหนือเส้น สองร้อย วันได้นะครับ โดยที่อันนี้จะคล้ายกับของเมื่อวานก็คือ ผมรู้สึกว่าไม้ที่เก็บควรเก็บคือ สองหกศูนย์ นะไม้แรกนะครับ แล้วก็ไม้ถัดไปก็อยู่ประมาณสัก สองสองสอง สองสองศูนย์ นะ อีกไม้หนึ่งก็คือไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม volume หายเหือดหมดเนี่ยไม่ไม่เหลือเลยนะครับ แม้ว่าไอตัว เอ็ม เอ ซี ดี จะขึ้นแต่มันขึ้นแบบ rising momentum มากๆ ต่อมา ripple นะครับ ripple แบบ USD นะครับ ก็ตอนนี้หลังจากที่มันหลุดมานะครับ ผมตี trend line ไปให้ก็ได้อ่ะ เนี่ยตี trend line มามันก็ยังไม่ขึ้นไม่สามารถเขาเรียกว่าไม่สามารถเอาชนะ trend line นี้ขึ้นไปได้นะครับ มันก็ยังอยู่บนๆอยู่แถวนี้ซึ่งเออเหมือนเดิมผมก็ยังยืนยันมันมันน่าจะลงอ่ะคือมันคงขึ้นมาจริงแล้วก็มันอาจจะลงต่อนะครับ หรือขึ้นไปทดสอบที่เส้นสีส้มคือ ยี่สิบห้า วันเหมือนเส้นพวกเนี้ยที่มันเคยขึ้นไปทดสอบ สุดท้ายมันก็จะชนนะครับ เพราะงั้นผมว่าแนวสีส้มกับแนวสีม่วงเนี่ยยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยวันเนี่ยเห็นไหมมันกำลังจะเกิด dead cross นะครับ สีส้ม ยี่สิบห้า วันกำลังจะตัด สองร้อย วันลงมานะครับ ซึ่งไม่ดีนะ มันจะเป็นขาลงต่อ เพราะงั้นผมมองว่าถ้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยใครใครมีบาทใช่ไหมก็ถ้าถ้าเป็นเป็นมุมแนวนี้นะครับ ก็ให้ที่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหกสาม แล้วกันเป็นเลขกลมๆ ไม่กลมดิ ศูนย์จุดหกสาม เป็นเลขสองตัวนะครับ ก็ก็ตรงนี้เป็นจุดที่อาจจะพิจารณาลินออกบ้างก็ได้นะครับ แล้วก็ไปพิจารณาดูแถวๆแนวรับเดิมก็คือช่วงประมาณสัก สี่เจ็ดห้า ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า หรือลงไปถึง ศูนย์จุดสามสาม ได้เลยนะครับสำหรับตัว Ripple นะ ต่อมานะครับ Cardano นะ Cardano เนี่ย ต้องบอกว่า ลบเส้นนี้ก่อน มี buy signal เนาะทรงสวยคือโมเมนตัมดีจริง ยืนเหนือเส้น สองร้อย ได้เอาดีกว่าชาวบ้านนะครับ แล้วก็ ไอ้เส้น ยี่สิบห้า วันยังไม่ตัดสีสีม่วงก็คือ สองร้อย วันลงนะครับ แล้วดูแนวโน้มเนี่ยเห็นไหมมันจะไปทดสอบเส้น หนึ่งร้อย วันแล้วไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า ซึ่งอาจจะผ่านก็ได้นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลองดูแล้วกันว่ามันยืนเหนือเส้นนี้ได้ไหม ถ้ามันยืนได้จริงเอออาจจะ follow buy ได้นะครับ ผมว่าน่าสนใจ หนึ่งจุดสี่สี่ นะ follow buy ได้นี่คือเก็งกำไรเนาะ แต่ถ้าเป็นแนวระยะยาวเนี่ยแนวแรกผมก็ยังคิดว่าเส้น สองร้อย วันตรงนี้อันนี้ไม่พอนะต้องลงมาเส้นนี้เลยคือ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เนี่ยน่าสนใจนะครับสำหรับการเข้าไปเก็บ อย่าลืมว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบนะเป็นอยู่จุดกึ่งกลางนะครับ ที่ที่ที่มันอาจจะมีการปรับขึ้นก็ได้ลงก็ได้เป็นภาวะที่ไม่แน่นอนนะครับ ส่วน litecoin เนี่ยทรงแย่มากๆนะครับ ก็ยิ่งเล่นยิ่งแย่นะครับ เดี๋ยวผมตีอาจจะคล้าย Ripple นะ ประมาณนี้นะ อ่ะก็คือมันจะมีสองต้านหลักๆ ก็คือเส้นสีส้ม ยี่สิบห้า วันนะครับ กับเทรนต้านหลักๆ คือเทรนนี้ อ่ะเทรนนี้นะครับ ผ่านยากอืม เนี่ยตรงเส้นเนี้ย จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งสี่แปด หนึ่งห้าศูนย์ เลขกลมๆนะครับสำหรับตัว litecoin ซึ่ง ถามว่าถ้าหลุดแล้วรับอยู่ที่ไหนเนาะ โอ้ถ้าหลุดแล้วรับอยู่ไหนนี่ ต้องไปดูกันที่ นี่เลยนะครับ ก็ถ้าถ้าถ้าตรงนี้หลุดคือร้อยร้อยร้อยสามนะครับ ซึ่งค่อนข้างลึกนะร้อยสามเนี่ย เพราะว่าตอนนี้มัน มันอยู่ที่ร้อยสี่สิบนี่คือลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผมว่ามันเยอะนะ อืมเนี่ยร้อยร้อยร้อยสี่ตรงนี้นะครับร้อยห้าประมาณแถวๆนี้นะ ถ้าถ้าเป็นแนวรับนะครับ หรือถ้าเราดูเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะเป็นสามเหลี่ยม อย่างนี้ก็ได้ ลองดูมันจะเลือกทางไง ถ้ามันลงก็ผมว่าเนี่ยแนวเนี้ยแหละ ร้อยสี่ร้อยห้านะครับ ประมาณ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญ Dogecoin เหรียญ Dogecoin เนี่ย ถ้าดูตีเทรนก็ชัดเจนนะ คือหัวมันนะครับ ตัว High มันก็ลงเรื่อยๆนะครับ ตีอย่างนี้มาให้ดูก็ได้ครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ เอาไส้เทียนมาตีกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าเรานั่นนะ ประมาณนี้ก็ได้ครับ โดยประมาณเนาะอาจจะไม่เป๊ะมากนะครับ ต้องขออภัย คือ เราเอาเส้นนี้มาดูแล้วกันนะ ก็คืออันนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นจริงแต่ว่า volume หายไม่มีนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ สี่สิบสอง คือโมเมนตัมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราตีเอาไส้เทียนมันตีกันกับจุดนี้เนาะโดยประมาณนะครับ ก็ผมคิดว่ายังคง ขึ้นไปชนแล้วก็ลงต่อนะครับ โดยมีเส้น สองร้อย วันเป็นตัวชูโรงในการรับนะครับ ซึ่ง สองร้อย วันตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ส่วนถ้าหลุดแนวนี้ไปก็นี่เลยครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า นะครับ ที่ผมว่า ค่อยน่าเก็บ ก็เป็นมุมมองทั้งหมดนะครับสำหรับ Cryptocurrency นะครับในในวันนี้นะครับอ่าทีนี้ผมเพิ่งเปิด ตัว Facebook Fanpage มานะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ นี่นะครับ Facebook Fanpage facebook dot com slash หนีดอยกันนะครับหนีดอยธรรมดาไม่ได้มีคนใช้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เพื่อดูแนวโน้ม Cryptocurrency กันต่อนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ